สวัสดีครับบัวใหญ่ไซส์เล็กแล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้จะเป็นสอนเล่นกูพื้นฐาน มือใหม่นะครับซึ่งบอกตรงนะครับพี่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับกูมากมายนักนะครับแต่ว่าพี่สอนทั้งหมดที่รู้นะครับแล้วก็น้องๆสามารถเอาไปใช้แล้วก็เล่นเป็นแบบชิวๆเลยนะครับน้องๆซึ่งก็พอเข้าเกมมาใช่ไหมครับเลือกตัวละครเลือกสล็อตเสร็จก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนนะก็ให้เราเลือกเผ่านะครับกับเอ่อในส่วนของเอ่อ เพศนะครับพี่คิดที่อะไรอยู่ไม่รู้นะครับก็เลือกเป็นฝั่งซ้ายเป็นคนฝั่งขวาเป็นกูนะครับแล้วก็ ตั้งชื่อเลยนะครับกด continue กด confirm ไม่ใช่ continue นะครับพอเราเกิดมาแล้วเนี่ย ซึ่งเออไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกี้ เออ เราสามารถ เออพี่เช็คอยู่พี่เป็นกูหรือเปล่านะครับพอเกิดมาแล้วเนี่ย เราก็ ไปในส่วนของ ร้านน้ำชานะครับร้านตรงนี้นะครับ เพราะมันจะมันจะมี quest สำหรับการเริ่มต้นอยู่นะครับ ซึ่ง เอ่อสิ่งสำคัญครับที่เราต้องการนะครับก็คือ เราต้องหา อาร์ ซี ให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลด Kagune เขาเรียก Kagune ป่ะ ซึ่งเอ่อก็ วิ่งไปเลยนะครับ โอ้ ทำผมเลิฟพี่ชาย นะครับก็วิ่งไปอ่าตรงเนี้ยถึงละ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็น quest board ปกติเลยนะครับเราสามารถรับแล้วก็ อันนี้ได้เลยนะเริ่มทำ quest ฟาร์มอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวเช็คเอ่อ เอ็กซ์ พี นะครับว่าเราต้องเอ่อ เอา เอ็กซ์ พี อะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะขึ้นเวลนะครับ แล้วก็ quest ตรงนี้นะเป็นตัวเนี้ย นะครับ จะเป็น quest ส่งของนะครับเนาะซึ่งเราสามารถรับได้เลยนะครับแล้วมันจะให้เราไปส่งของนะครับคือ quest นี้ทำเพื่อที่จะเอาเงิน ส่วนแรกนะครับมาซื้อชุดนะเพราะว่าเออ จะได้ไม่หนาวระหว่างเราสู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปส่งของกันครับ ซึ่งมาถึงแล้วก็กดคุยกับมันนะครับแล้วก็กดยับแล้วก็จะส่งของ อ่ะ ครับได้ละ ได้ เอ็กซ์ พี นะวัยรุ่นแล้วก็ได้ของนะครับแล้วเราก็กลับไปร้านน้ำชาเหมือนเดิมนะครับซึ่ง เออ พี่โดน จ้อง นะครับคือเออไอแบบเนี้ยคือเราโดนพวก ซี จี มันสอดแนมเรานะครับแล้วมันจะเก็บเราทีหลังนะครับระวังตัวด้วยนะเมื่อกี้แล้ว ซี จี หรือคนที่รับ quest ซี จี เนี่ยมันจะอยู่ใกล้เรามากๆนะครับระวังไว้ดีๆนะครับ ซึ่งก็เออ กลับไปที่ร้านน้ำชาครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าฝั่งกูเนี่ยมันหิวค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มัน ไม่ได้หิวบึ้มบั้มเหมือนของฝั่ง ซี จี นะครับ เราต้องกินกาแฟนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า เฮ้ยมึงหยุดจ้องกูดิมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ช่างมันนะ คือต้องกินกาแฟเพื่อเพิ่มความหิว เพื่อกระดับกระหายของ <laughs> กระดับกระหายเหี้ยเลย ระงับความกระหายของเรานะครับ ก็เออเข้าไปนะครับ แล้วก็กด คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ I like to coffee นะครับ ซึ่งมันก็ เออค่อนข้างที่จะให้มันนิดเดียวนะครับ แล้วก็เงินที่เราได้นะครับ ก็ซื้อชุดใส่นะครับ ห้าสิบ เยนนะครับ มันจะเหลือ สี่สิบ เยนให้ใช้นะครับ เออโอเค นะครับ เออ เอออะไร coffee นะครับ เราจะโดนซัดในไม่ช้าหรือเปล่า ในนี้ วางด้วยนะครับ เออเฮียกูเพิ่งเข้าเกมกูโดนเลย เออ แล้วเหมือนพี่ติดอันนี้นะครับ ติด เอ่อ combat อยู่ นะครับแม่งวิ่งไปละ เออ ปล่อยมันไปทำอะไรก็ทำ ซึ่ง เออสำหรับ quest เนี่ย พี่บอกตรงนะครับ มันจะมีแบบ quest human ปกตินะครับ แต่มันไม่ออกตรงนี้เลยนะครับ คือ เออ quest ไหนก็ชิบหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest easy หรือว่า quest hard quest medium นะครับ แต่พี่มีควันเอ่อมีวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับน้องๆโอ้ยเฮียเริ่มต้นกูไม่ยากเกี่ยวกับพี่ชาย แม่ง โอ้โดน ซี จี ตามล่าไม่พอทำ quest อันนี้แม่งยาก นะครับ คือให้กด P ขึ้นมาครับ แล้วไปที่ร้าน Helter Skelter นะครับ เพราะตรงนั้นมันจะมีที่รับ quest เหมือนกันนะครับ แล้วมันจะมีเอ่อ quest ที่ให้อารมณ์คล้ายเหมือนกับฝั่ง ซี จี มากกว่า quest ตรงนี้นะครับ ที่แบบว่ามันมี quest สตองบอสไม่มี boss fighting นะครับ ที่พี่สังเกตเนี่ย แล้วก็ medium easy อะไรพวกนี้เสกมอนสามตัวนะครับ นี่เลยครับ ตรงนี้เลยนะน้องๆเออ quest เออคล้ายฝั่ง ซี จี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น safe zone แห่งเดียวของกูนะครับ คือตรงเนี้ยเห็นไหม เป็น safe zone คล้ายๆฝั่ง ซี จี นะครับ เป็นประตู นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเอ่อร้านขายน้ำนะครับ ถ้าเกิดเรา like I like special นะครับ มันจะได้ในส่วนของเออ ค่าอาหารที่เยอะกว่าเออกาแฟนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็ค rank ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เอ่อ การ เออไม่ใช่การรับ quest เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ตรงไหนวะนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยกูมึนไปหมดแล้วเห็นไหม weak human เนี่ยอยู่เลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ซึ่งเรารับ weak human เลยนะครับแต่ว่า quest มันคือข้อเสียคือแม่งไกลเนี่ยไม่ใช่อะไร นะครับมันไม่ได้ใกล้เหมือนของ ซี จี นะไม่ชอบทำให้กูลำบาก ไม่ใช่กูนะกูก็ลำบากด้วยไอ้โซด เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปตีเลย ครับวิ่งมา เฮ้ย พี่รับ quest ผิด พี่รับ quest ผิดมันพี่พี่เป็นรับกูปะไม่รับ weak human โอเคครับเหมือนพี่จะรับ quest ผิด เออเดี๋ยวเรากลับมาเจอที่ร้านนี้ใหม่อีกทีนะเดี๋ยวพี่ก็ตัดไปแล้วแม่งฝั่งกูก่อนที่พี่จะตัดคือแม่งฝั่งกูแม่งชอบเกิดไก่แม่งไม่ชอบเกิดฝั่งนู้นด้วยกูต้องเดินไก่แทนที่แบบเกิดตรงตรงฐานเราเลยอะไรพวกเนี้ย เนี่ยกูไม่เข้าใจว่ะ นะครับ กลับมาแล้วเมื่อกี้พี่รับ quest ผิดไปนะครับแต่ไม่เป็นไรนะจริงๆต้องรับ quest weak human นะครับแต่ว่าเออ แม่ง เออช่างมันแล้วกันนะครับแต่มีอีก quest หนึ่งนะครับที่พี่แนะนำนะครับก็คือ Help Your Faction นะครับเป็นอีก quest หนึ่งที่พี่แนะนำสำหรับฝั่งกูมากๆเลยนะครับเพราะว่า เออมันจะเรียกทั้งสองฝั่งไม่ว่าเป็นกูหรือว่าเออ ซี จี มานะครับซึ่งเราที่เป็นกูเนี่ยเราสามารถฆ่าได้ทั้งสองฝั่งเลยครับโดยที่ไม่ต้องสนใจนะครับว่ามึงจะเอออยู่ฝั่ง ซี จี หรือฝั่งกูนะครับก็คือทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ ไปกินมันนะครับ จริงๆคือไม่กินหรอกครับ ว่าแม่งจะตี เรานะครับ ซึ่งฝั่งไหนชนะก็เราได้ของเหมือนกันได้ เอ็ก พี เหมือนกันนะ เอ็ก พี ชนะ เอ็ก พี ไม่ชัวร์ว่าได้หรอน่าจะได้ที่คุณคุณ เอ้ย ดู ขอกินหน่อยนะครับ อ้ออีกอย่างนะครับการกินของ กูเนี่ยคือถ้าเกิดเรากด B เฉยๆเนี่ยมันเป็นท่าทุบนะมันจะไม่ได้กินแบบนี้นะเราต้องกด Ctrl B นะครับเพื่อที่จะกินแบบนี้ให้ได้ อาร์ ซี Cell มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นทุบเอ้ยมันตายไปแล้วเนี่ยพี่โชว์ไม่ได้ เนี่ยมันจะจะเป็นทุบแบบเนี้ยเห็นปะ ซึ่งเราก็ เออฆ่านะครับ แต่โชคดีอันนี้มันเออคน นี่มานะครับ ซึ่งก็ มีของนะครับ ส่วน อีกอย่างนะครับ คือจำฝั่ง ซี จี ได้ไหมครับฝั่ง ซี จี มีกำแพงให้เราแบบว่าเออทุบสวนได้นะครับ ซึ่งฝั่งกูเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับนอกจากร้านนี้นะ เพราะว่าร้านนี้มันสามารถกด ปิดนี้ได้นะครับเห็นไหมเอออ๋อพี่ติด นี่คอมแบทอยู่ นะครับ เราสามารถปิด อันนี้ได้ แล้วก็ เอ่อรับ quest ในส่วนของ เอ่ออันนี้ได้นะครับ week อะไรได้หมดเลย แต่อีก quest ที่พี่แนะนำนะครับคือ boss fighting นะครับ ถามว่าเออทำไมพี่ครับ ต้องรับ quest นี้ด้วยครับ ทั้งที่เราอาจจะทำ damage ไม่พอนะครับ เออพี่บอกตรงนะครับ คือเราสนใจของมากกว่านะครับ ฝั่งกู ในตอนนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราไม่มี Kagune เนี่ย มันจะทำให้เราแบบว่าค่อนข้างลำบากนะ แต่เราก็แบบทำ damage ไปเลยนะครับ ฝั่งไหนชนะก็ กูได้ เอ็กซ์ พี เหมือนกันอะ แต่ก็พยายามทำ อันนี้ไว้ครับ ทำ damage ฝั่ง เออ ฝั่ง ซี จี ไว้นะครับ เพราะว่ากูถ้าเกิดฆ่าฝั่ง ซี จี ได้เนี่ย มันจะไม่มาชกเราทันทีนะครับ มันจะเก็บ มันจะเก็บตัวนี้ก่อน มันจะกินซอยจุนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปช่วยกันกินได้นะครับ ก็มันจะ ให้เราได้ อาร์ ซี ฟรีด้วย เออ นี่ครับ เห็นไหมมันจะกินเห็นไหม แล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จมันค่อยมาซัดเรานะครับ ซึ่งเราก็ได้ละ แล้วก็รอสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ despawn ไป นี่ครับ มันจะได้ของนะครับ เห็นไหม เห็นพวกนี้หรือเปล่า พวกที่มี fragment นะครับ ถ้าเป็นของในส่วนของเออ ฝั่ง ซี จี เนี่ยจะเอาไว้ craft นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นฝั่งกูเนี่ย เราจะเอาไว้กินนะ พวกเนี้ย มันจะให้ อาร์ ซี เราเยอะมากนะครับ เราไม่ต้องไปไล่กินศพไอ้นี้อยู่ <laughs> ให้แบบว่าเออ กูเหนื่อย นะครับ ซึ่งเอ่อการที่จะปลด Kagune เนี่ย เราต้องมีเอ่อ อาร์ ซี ทั้งหมด ห้าพัน นะครับ แต่เดี๋ยวพี่รับ quest boss fighting อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเออไปเช็ค อาร์ ซี กันนะครับ โอ้เห็นไหม เราขึ้นแล้วเมื่อกี้ พี่พอแล้วหรือเปล่า นี่ไง เสกได้แล้วนะ พอเราขึ้นเมื่อกี้อะ สามารถกดเสกได้เลย yes sir yes sir ซึ่ง เอ่อ ตอนแรก Kagune มาเนี่ยคือเราไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะ ปกติมันจะมี แซด เอ็กซ์ ซี นะครับ คือการที่เราจะใช้อันนี้ได้เนี่ย คือเราต้อง level up นะครับ หรือ rank up นั่นเองนะ ซึ่ง เอ่อ ถ้าน้องๆเนี่ย อยากจะเปลี่ยน Kagune หรือว่าอะไรเนี่ย ก็คือ ต้องใช้ Robux นะครับ แต่จริงไม่ต้องใช้ Robux ก็ได้ครับ เราสามารถใช้เอ่อ Ghoul Point ในการซื้อได้นะครับ ซึ่ง Ghoul Point เนี่ย ได้มาจากไหนนะ เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปด้านบน พี่ได้อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับ คือ Ghoul Point เนี่ยเราจะได้มาจากในการทำในส่วนของอีเวนต์นะครับ เห็นไหมกด P ดูแล้วมีอีเวนต์อะไรพวกนี้หรืออีเวนต์ Permadeath อีเวนต์ตรงนี้ แล้วก็อีเวนต์เออถ้าเกิดเราชนะ ยึดฐานยึดอะไรพวกนี้ซึ่งไอ้พวกอีเวนต์พวกนี้มันก็จะมีส่วนในส่วนของ level up ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเรากดเช็คนะครับ เห็นไหมมันมีอีเวนต์ เอ็กซ์ พี นะครับ มันมี เอ็กซ์ พี ปกตินะครับ คือ เอ็กซ์ พี ที่ได้จากบอร์ด Give เอ็กซ์ พี คือเราต้องฆ่าคนนะครับ ก็สามอย่างนี้นะครับ แบบต้องทุบคนครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า น่าจะกินได้แหละ เพราะพี่ก็กินแล้วก็ level up เหมือนกันนะครับ คือเราก็ ต้องทำทั้งสามอย่างนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปทำเออ อีเวนต์นะครับ แต่ก่อนอื่น เราต้องกินอันนี้ก่อนนะครับ จะได้เออ ในส่วนของ เออรีเลือดไวๆครับ ซึ่งตอนนี้มีคนยึดอยู่ เราสามารถเข้าไปได้นะครับ มันจะได้แบบว่าหลายๆคนจะยึดไวขึ้นนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งวิ นะ เห็นไหมนี่ครับ ได้ อาร์ ซี Cell ได้ เอ็กซ์ พี X มันเป็น เอ็กซ์ พี อันนี้นะครับ แล้วก็ Ghoul Point นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรายึดใน Permadeath เนี่ย มันก็จะ เอ่อ ได้ ไอ้ Ghoul Point เนี่ยเยอะขึ้น เอ็กซ์ พี เยอะขึ้น อาร์ ซี Cell เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจบ Permadeath เนี่ยมันได้ สิบ point มั้ง ซึ่งพอเราได้ point อะไรพวกนี้มาแล้วนะครับ เราสามารถกดไปที่ร้านค้าได้นะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงกลางเห็นไหมสีแดงๆเนี่ย กดไปเลยนะครับ แล้วมันมีเด้งขึ้นมานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็น เอ่อ ที่ซื้อนะครับ ซึ่งก็ Kagune ตรงนี้นะครับ Kagune รีลูนะครับ ซึ่งเห็นไหม rate regen สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มโชว์น้องๆนะครับ สำหรับ Kagune พี่แนะนำนะครับสำหรับในส่วนของเออ สำหรับ อุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะกูได้ regen เลยอะ ชี้เอียพี่ขอเช็คก่อน เอ้ย พี่ได้ regen เลยว่ะ อ่ะ นี่ไง อีเวนท์ที่พี่พูดถึงนะครับ จะเป็นเออ อีเวนท์ที่ว่าให้อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราชนะนะครับ ก็ ของมันชื่ออะไรนะ พี่จำชื่อไม่ได้นางเอกโทกะหรือเปล่าไอปีกนกอ่ะ มันจะเป็นเออสลับฟาร์มง่ายมากๆเลยครับเพราะมันมี skill ที่ยิงไกลแล้วก็ยิงแรงด้วยนะแบบปรืดเดียวแล้วก็แทบจะแตกเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับที่จะส่งเอ่อคนหนึ่งคนเป็น gladiator ลงไปนะครับ โอเคชนะแล้วได้ หนึ่งพัน อาร์ ซี Cell ได้ห้า Ghoul Point เนี่ย เท่ากับอีเวนต์อันนี้นะอีเวนต์ Permadeath นะครับ ซึ่งเออ นี่มันจะมี loot case ด้วย ก็หลังจากที่พี่สุ่ม Kagune ปลด Kagune อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่เล่นฝั่งกูเนี่ย คือเราสามารถทำ Kagune วี สอง เวอร์ชันสอง ได้นะครับ ซึ่งมันใช้ อาร์ ซี เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการดู อาร์ ซี นะครับ คือให้เราไปในส่วนของ Hospital นะครับ คือเดี๋ยวพี่จะพาไป นะครับ ตัวตัดเปอร์ โอเคพี่มาถึงเอ่อ hospital แล้วนะครับ คือเราก็ไปคุยกับ ในส่วนของเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่าเรามี อาร์ ซี เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้พี่มีอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ ส่วนการทำเอ่อ วี สอง นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเปิด พี่ก่อนพี่จำไม่ได้แล้ว นะครับ คือ เอ่อ เราต้องมี อาร์ ซี นะครับ ของแต่ละเอ่อระดับเนี่ยต่างกันนะครับ คือถ้าเกิดระดับ Common เนี่ยมันต้องใช้ หนึ่งแสน ห้าหมื่น อาร์ ซี นะครับ ขึ้นไปนะ ระดับ rare หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน นะครับ แล้วก็ระดับ Legend เนี่ยได้ใน สองแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ และ เงื่อนไขในการทำนะครับ เอ้ย step ในการทำนะครับ ก็คือเราต้องมี Kagune เอ้ย เราต้องมี Kagune ถูกแล้ว แล้วก็เราต้องอยู่เกรด B บวกนะครับ แล้วอย่างที่สองก็คือ เราต้องมี เอ่อ อาร์ ซี แล้วกิน fragment อะไรพวกนี้ให้ อาร์ ซี มันถึงนะครับ แล้วก็อย่างที่สามคือเราต้อง ไป กริป กูคนอื่นนะครับ ที่ มี เอ่อ อาร์ ซี อยู่ประมาณหนึ่งส่วนสาม อาร์ ซี ของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะปลด วี สอง นะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ย ไม่ได้มี วี สอง นะครับ ที่มันมีก็คือมันมีของคาเนกิ เอ่อทากิซาวะโนโร แล้วก็เอ่อ นิชิโร่แล้วก็มันจะมี เอ่อ วิงนะครับ แต่เหมือนมันมันมีแทบจะหมดทุกตัวแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้หรอ นี่ยังไม่ผิดแต่แบบมันมันไม่ได้มีเป็นเป็นท่าใหม่เลยงงไหม ไม่มีแบบ ท่านิดหน่อยๆเหมือนของโอเนี่ยมันจะเป็น มีหลอดความโกรธอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ซึ่งนี่แหละวิธีการทำ วี สอง นะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังของกูเลยนะครับ คือ อย่าให้กูคนอื่นฆ่าถ้าเกิดเราโดนคนเอ่อเขาเรียกอะไร ซี จี เนี่ยฆ่าเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ คือถ้าเกิดเราโดนกูกินเนี่ยคือเราจะเสีย อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี อาร์ ซี เยอะเราเสียเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเราโดนกูที่เลี้ยวน้อยกว่าเราเนี่ยฆ่านะครับ เราก็จะ เสีย อาร์ ซี เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับที่เราควรจะรู้เลยนะครับ ก็คือ เออมันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็น อ๋อใช่ เฮ้ย ยังไม่เจอ ครับน้องๆเห็นนี่ไหมครับอาร์สโตนะครับอาร์สโตเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับเออฝั่งกูนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีหน้ากากให้เราซื้อนะครับ ซึ่งเมื่อซื้อเนี่ยเหมือนพี่อยากได้ของทาทาระนะครับ จากเบียวนะ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ย มันจะ กด L เพื่อใส่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ แล้วมันจะซ่อนชื่อของเรานะ แต่มันจะซื้อได้ตอนที่เราอยู่ เกรด A มั้งครับ หรือว่ามีแบบชื่อนำหน้าบนหัวเนี่ย เหมือนไอเนี้ย เห็นไหม S S บวกเลทเนี่ย มันจะทำให้แบบว่าซ่อนชื่อของเรานะครับ ถ้าเกิดเราใส่หน้ากากอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็คือ สถานที่ต่อไปคือ แบงค์นะครับ จริงๆฝั่งกูเนี่ยไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า เออ เรียกว่า ต้องเก็บอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ นะ แบงค์อยู่ไหน นะครับ แบงค์อยู่ตรงนี้นะ ก็คือถ้าเกิดเราไปคุยเนี่ย มันสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ ของของเราที่เก็บในแบงค์เนี่ย มันจะ เชื่อมระหว่างสล็อตนะครับ ถ้าเกิดอีกสล็อตเราเป็น ซี จี เนี่ย เราก็ สามารถเอาของดึงของไปใช้ได้นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ ส่วนของแบงค์ นี่เลย เรากดเข้าไปคุยได้ นะ ก็จะได้ที่เก็บของมานะครับ ซึ่งของพวกนี้เก็บไม่ได้เลยนะครับอ๋อใช่ เก็บอันนี้ได้ครับ เก็บ blueprint เก็บอาหารกับเก็บ material กับ fragment เนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ถ้า blueprint เนี่ยเก็บได้ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคือส่วนของ park park มันอยู่ไหนนี่นี่รูปอีกา นะครับ park เนี่ยมีความสำคัญก็คือมันจะมี เอ็น พี ซี ที่เราสามารถเอาของเนี่ยไปขายได้นะ เพราะว่าไอ้พวกของพวกนี้มันถ่ายโอน สล็อตไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็เราไม่ได้แบบว่า ใช้อะไรเลยนะ เพราะเราไม่ได้ craft อะไรพวกนี้ได้เลยนะสำหรับของฟากูนะ แล้วก็สามารถเอาไปขายตรงนั้นได้นะครับ ก็มาที่ park นี่ครับ กดไปเราสามารถกดขายทั้งอันนี้ได้เลย นะครับ และ เอ็น พี ซี ต่อไปนะครับสำหรับผู้เล่น End Game สาย พี อี นะครับ คือเออ เกมนี้มันมีตีตีบอส End Game ด้วยนะครับ บอสแม่งยากมาก ไม่ต้องใช้หลายคนอ่ะ คนเดียวคือเราจะทำ damage แม่งไม่เข้าแน่นอนอ่ะ ซึ่งไอตัวที่ไปบอสเนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้า ซี จี นะครับ ตรงฐาน ซี จี เลย นะ เออ เดี๋ยวพี่พาไป ครับ แต่พี่มาถึงหน้าฐาน ซี จี นะครับ แล้วก็ตัวไปสู้บอสเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เลยมานิดหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมี ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปเออ สู้บอสนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับ แต่ว่าต้องใช้ตังค์ห้าพันในการสู้ครั้งหนึ่งครับ แนะนำพาปาร์ตี้อย่างน้อยสอง สองคนขึ้นไป นะ แต่ว่าสองคนก็ยากหน่อยนะครับ ยกเว้นเราจะมีชีตนะครับ ชีสหมายถึงแบบไม่ได้หมายถึงเกมโกนะแปลว่าการ เล่ห์เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะกันนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นกูนะครับ สายที่พี่แนะนำเลยนะ คือที่เราต้องอัพเลยนะครับ คือ สายนี้นะครับ พี่กด M มานะครับ กด skill T มา คือสายของ Mastery นะครับ อัพตรงเนี้ยสักสิบนะครับ คือ เราจะ regen เอ่อค่าความหิวของเรานะครับ อะไรพวกเนี้ยว่าค่าความหิวของเราจะ เอ่อลดน้อยลง นะครับ ถามว่าทำไมนะ คือ กูเนี่ยเราสามารถ regen ตามค่าความหิวของเราได้นะครับ เห็นไหมของพี่เต็มเนี่ยคือถ้าพี่โดนตีอยู่เนี่ย คือเราสามารถ regen ได้นะครับ คือแต่ถ้าเกิดเราไม่อัพเลยเนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้พี่กดชัก Kagune ออกมาเนี่ยคือหายหมดเลยนะครับ อันนี้ มันเป็นอะไรที่ เออน่าบัดซบมากเลยนะพี่บอกตรง นะสำหรับอันนี้ ซึ่งก็เนี่ยทั้งหมดนะครับคือที่พี่คิดว่าน่าจะครบพี่พูดไปครบหมดละ มั้ง นะครับ เอ่อสำหรับ ผู้เล่นเอ่อ กูนะครับ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้ฟังเลยนะครับ ก็คือรับ quest ตรง เอ่อ Hell Skater นะครับ แล้วก็ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ซึ่งถ้าเกิดเอ่ออยากฟังง่ายๆก็ปิดประตู นะครับปิดประตูแล้วก็ตีทะลุประตูไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปโชว์ให้ดูอีกทีนะครับว่าเมื่อกี้ตอนแรกพี่ไม่ได้โชว์ใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ อาร์ ซี จะต้องเก็บนะครับ อย่าตายกับภูด้วยกันนะครับ เพราะเราจะเสีย อาร์ ซี นะ แล้วก็ การ level up นั้นต้องใช้ เอ็กซ์ พี จาก เอ่อ gift คน เอ็น พี ซี ก็ได้ หรือว่า Mission Board นะครับ ไอ้พวกนี้ เป็น เอ็กซ์ พี ที่แยกจากกันนะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี Event ที่เราต้องเข้าร่วม Event นะครับ พวกนี้มันแยกจากกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตายนะเสีย เอ็กซ์ พี ไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเออ ช่วยดูก่อนที่จะ คลิปปิดปิดคลิป ครับเรามาถึงร้านแล้ว นะครับ แล้วก็เรา อีกอย่างหนึ่งครับคือเออ item ของกินตรงเนี้ย มันให้ค่าความหิวเยอะกว่ากาแฟที่ร้าน เออพี่จำชื่อร้านไม่ได้ละ <laughs> เออ เรา มันไม่มีแบบมีแบบไม่มีแบบ part ไอ้นั้นเลย ซี จี เลย แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันแบบ ที่อยู่ไกลเนี่ยพี่ขี้เกียจลากมันมานะครับแต่ว่าแบบมันก็ตามมานั่งไอ้นี่นะ เนี่ยครับความลำบากของกูน้องๆเห็นกันหรือเปล่า ลำบากชิบหาย เหี้ยไกลก็ไกล เสกมา จริงถ้าเกิดมีคนวิ่งตัดหน้าเราเนี่ยก็คือ โดน เห็นไหมเมื่อกี้น้องเห็นเลือดฮิวพี่ปะ เห็นไหมโอ้โหฮิวอย่างเยอะ ซึ่งก็ครับอะไรพวกนั้นมันจะช่วยเรื่องการฮิว การ regen อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเราก็ลากมันมาตรงนี้นะครับ และหวังว่าเช่นมันจะไม่ทำแผนพี่พังนะคือเราลากมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเรากด ปิดประตูนะครับเราสามารถต่อยทะลุประตูได้ เออเห็นไหมแบบนี้ พี่พิมพ์ไม้แบทออให้มันก่อน นะครับ แบบนี้เลยนะครับวิธีการฟาร์มง่ายๆนะ เพราะว่าอาวุธของพี่มันแบบว่า เออระยะสั้นนะครับ ที วาย bro บอกเดี๋ยวมาช่วยนะครับ นี่ครับก็คือการฟาร์ม นะครับน้อง ซึ่งเออรุ่นใหญ่ปันออกไปตีให้เราละ ร่างไวนะ ก็ นี่ครับทั้งหมดเดี๋ยวพี่ก็จะเอ่อ ทิ้งลิงก์พวก วิกิ เทโลอะไรพวกนี้ไว้เอ่อใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็เอ่อ ถ้าเกิดน้องๆอย่าไปช่วยพี่ฟาร์มนะพวกพี่วีเกมนี้ไม่ไหวแล้วมาแบกพี่ทีนะครับก็สามารถเข้า Discord กันมาได้นะครับเพราะว่าพี่เราจะปล่อยให้วัยรุ่น ซี จี มันยึดครองเซิร์ฟเกมนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับพวกเรา เอ่อเวลาโมโหเนี่ยจะหิวเลือดตาแดงผมขาวและหักนิ้วนะน้องๆวัยรุ่นหักนิ้วอย่างพวกเราจะยอมไม่ได้นะครับก็เข้ามา จอยกันได้นะครับแต่พี่ก็เล่น ซี จี เหมือนกันนะน้องๆโดยรวมพี่ชอบ ซี จี มากกว่านะครับคือมันอิสระกว่าว่าง่ายๆนะครับ ก็มีรู้สึกคอนเทนต์ให้เยอะกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครถามเรื่อง stage สามของเคเนกินะครับพี่บอกตรงพี่ไม่รู้นะครับไม่ไม่มีพี่แทบว่า น่าจะนับนิ้วได้เลยนะคนที่รู้ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเหล่านั้นเป็นใครนะครับ ก็เออ สู้ๆนะครับ <laughs> ใครจะทำเคเนกิร่างตะขาบนะเออตัว นะมันเหมือนกับการทำบังไคของไทโซอะไรพวกเนี้ยช่วงแรกๆนะครับคือความเป็นแม่งยากขี้เกียจแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดใครรู้ก็บอกพี่ด้วยแล้วกันนะพี่ได้ไปทำแต่หวังว่าแม่งจะสุ่มออกซะก่อน สุ่มออกให้กูที นะวัยรุ่น ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเข้า Discord มาถามได้หรือว่าจะเม้นบอก หรือว่าถ้าเกิดข้อมูลพี่เอ่อขัดตกบกพร่องอะไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับสวัสดีผมบีโกดเอเคเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ต้องขอรับกันไปละบ๊ายบายจุ๊บ